ที่49โยนมา เจสสิก้าอยู่ที่ไหน คุณสัญญาว่าจะพาเธอมาที่นี่ไม่ใช่เหรอ เธอยังปลอดภัยดีอยู่ ฉันจะบอกว่าเธออยู่ที่ไหนหลังจากที่ฉันยืนยันข้อมูลและหนีไปเรียบร้อยแล้ว ฮะ โอเค นายเห็นเรือยอชต์ด้านหลังเรือนั่นไหม เรือยอชต์พวกนั้นถูกควบคุมโดยหัวหน้าตระกูล เอาละเธออยู่บนเรือยอชต์หมายเลข6มีคนเฝ้าเธออยู่แค่คนเดียว ไปพาเธอออกไปซะ แล้วฉันก็บอกแท็กซี่ด้วยเหมือนกัน พวกนายสองคนจะได้พบกันในแบบที่ลืมไม่ลงเลยล่ะ ฮึเดวิดดอ ทำไมเขาถึงรู้ได้ว่าฉันมาจากที่ไหน ทั้งๆที่ฉันพบเขาครั้งแรกที่โรงแรมแฮริงตันในบัฟฟาโล แต่ในคาสิโนที่ชิคาโก คุณราใช่ไหม คุณเติบโตในสถานะรับเลี้ยงเด็กกำพร้าถูกเลือกและฝึกให้มาเป็นบอดี้การ์ดของคุณชายแท็กซี่ตั้งแต่อายุ10 ขวบ คุณคิดมาตลอดใช่ไหมว่าคุณคือเด็กกำพร้า ถ้าคุณรู้ว่าตระกูลโรเซตเตอร์มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อแม่คุณ คุณยังจะอยู่กับแท็กซี่อีกหรือเปล่า ฉันไม่รู้หรอก แล้วคุณล่ะรา แต่ทุกคนย่อมต้องการอยากรู้ว่าเรามาจากไหน เพราะไม่ว่าอย่างไรนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของชีวิตของคนคนนั้น โดชาพูดถูก ฮะ ทำไมถึงมีสปีดโบ๊ทเต็มไปหมด ทหารรับจ้างที่ควบคุมโดยตระกูลโรเซเตอร์ แต่ละครอบครัวจะได้รับอนุญาตให้มางานปาร์ตี้ได้เพียง3 คนไม่ใช่เหรอ ดีละ ฉันจะไปงานปาร์ตี้กับนายและลูซี่ คุณแน่ใจเหรอ แน่สิ ฉันไม่รู้เรื่องราวเลย ท่านลอร์ดครับ ราหนีไปทางเฮลิคอปเตอร์แล้วครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องของเขา เราไปยึดเรือกันเถอะ ฉันเพิ่งรู้ว่ามีสปีดโบ๊ทล้อมรอบอยู่เต็มไปหมด หัวหน้าตระกูลครับ แท็กซี่กับผู้หญิงของเขาหายไปแล้วครับ หัวหน้าตระกูล เราหาเฮลิคอปเตอร์กับเรือชูชีพไม่เจอครับ การติดต่อระหว่างเรือและเรือยอชต์ขาดหายไป โทรศัพท์ดาวเทียมของพวกเราก็ไม่ทำงานครับ ฮะ แท็กซี่ต้องเป็นมันแน่ๆ มันอยากฆ่าพวกเราทุกคน ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นนะ ฉันไม่ได้สนใจจะฆ่าพวกนายทั้งหมดสักหน่อย ฮะ แท็กซี่ เขาเฝ้ามองเราจากตรงไหนสักที่ แท็กซี่ นายออกมาแล้วพิสูจน์ตัวเองซะ ถ้าเป็นพวกเราถูกใส่ความคงไม่นิ่งอยู่แล้ว เฮ้ใช่ใช่ ฉันไม่มีอะไรต้องพูด ในเมื่อพวกนายอยากจะโยนความผิดทุกอย่างมาให้ฉันอยู่แล้วนี่ ฉันไม่แคร์หรอกนะ ฉันแคร์แต่การรวมตระกูลของพวกนายและควบคุมกำลังพลของพวกนายก็เท่านั้น